แม้ศัตรูอิสลามจะยึดครองสื่อระดับโลก
ปิดบล็อก Facebook ปิดกั้นโซเชียลมีเดีย
ปิดซ่อนข่าวโชกเลือด
ปิดล้อมทำร้ายผู้ที่เห็นต่าง
ไปจนถึงขั้นปิดอันอักซอ ทำกระทั่งระเบิดตึกสื่อมวลชนเพื่อปิดตาคนทั้งโลก
เรา White Channel
ในฐานะนักสื่อสารเพื่อมวลชน เราขอถวายตนเป็นทหารของอัลเลาะห์
เปิดความจริง สู้ไม่หยุดจนวาระสุดท้าย
วันนี้ความชั่วจะสูญสิ้น หรือความดีจะสิ้นซาก อยู่ที่พี่น้องร่วมสนับสนุนเรา แล้วเราจะพุ่งทะยานไปในสนามรบแห่งสื่อ เพื่อให้ความเท็จจงพินาศและอิสรภาพแห่งสัจธรรมได้ปรากฏ
ร่วมเปิดเผยความจริงและสนับสนุนเราได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 136-249-3644 ชื่อบัญชี TND Multimedia